ใช่ ผมเป็นปีศาจในสายตาพ่อ
ธันวา พ่อสั่งนะ บอกพ่อมาเดี๋ยวนี้ว่าแกคุยอะไรกับมัน
เพราะคุณกำลังกังวลว่า ลูกของคุณจะเป็นแบบผมใช่ไหมล่ะ ผมพูดถูกไหม
ทั้งพฤติกรรมที่ชอบฆ่าสัตว์ ทรมานสัตว์ และภาพวาดที่สื่อในทางความรุนแรง มีแนวโน้มที่ธันวาจะเป็นอย่างที่นายกังวล
ฝากบอกลูกคุณด้วยนะครับ ว่าถ้าผมออกไปแล้วเนี่ย ผมไปหาลูกคุณแน่นอน
พ่อสัญญานะลูก พ่อจะปกป้องลูกเอง
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย